สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สถานีบ้านพระพรมีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องอย่าให้สิ่งใดมากำหนดชีวิตของเรานอกจากพระเจ้า ในพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่ 4 ข้อที่ 10 ได้กล่าวไว้ว่า มือของหญิงที่ใจเมตตากลับเอาลูกของตัวต้มกิน ลูกถูกต้มเป็นอาหาร ในยามที่ความหายนะมาสู่ประชาชนของข้าพเจ้า ตั้งแต่เริ่มแรกของการทรงสร้างของพระเจ้า พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้เราทุกคนได้ร่วมครอบครองกับพระองค์ มีความเป็นอยู่ที่ดี มีที่พักอาศัย มีอาหารการกินอย่างบริบูรณ์ พระเจ้าจึงทรงจัดเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างให้กับมนุษย์ แต่พอมนุษย์ล้มลงในความบาป ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็เปลี่ยนไป ในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 3 ข้อที่ 19 ได้กล่าวไว้ว่า เจ้าจะต้องหากินด้วยเหงื่ออาบหน้า จนเจ้ากลับไปเป็นดิน พระเจ้าถูกนำมาจากดิน และพระเจ้าเป็นผงคลีดิน และเจ้าจะกลับเป็นผงคลีดินดังเดิม ดังนั้นมนุษย์ต้องเผชิญกับความยากลำบากในชีวิต อาบเหงื่อต่างน้ำ มีความทุกข์ทั้งทางกายและทางจิตใจ และความบาปที่นำมาซึ่งคำสาปแช่ง โรคภัยไข้เจ็บ การกันดารอาหารและภัยพิบัติต่างๆ มีผลทำให้มนุษย์นั้นต้องทนทุกข์อย่างมาก ในบริบทนี้พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะเตือนใจของเรา ไม่ว่าจะเป็นคนดีหรือคนชั่ว ผู้เชื่อหรือผู้ที่ไม่เชื่อ เมื่อเกิดสถานการณ์หรือเหตุการณ์ขึ้นในชีวิต จนทำให้เราไม่สามารถหาทางออกให้กับชีวิตได้ แม้แต่หญิงที่มีใจเมตตาก็ยังสามารถเอาลูกของตัวเองมาต้มกินได้ ซึ่งสิ่งนี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นว่า เธอได้ให้สถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น มาเป็นตัวกำหนดชีวิตของเธอ ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าทำให้เธอนั้นได้กระทำความผิดบาปทั้งกับพระเจ้าและคนที่เธอรัก แน่นอนว่าในยามที่เกิดการกันดารอาหาร สิ่งที่มนุษย์นั้นโหยหาที่สุดคืออาหารและน้ำดื่ม แต่เมื่อหาไม่ได้ จึงได้กระทำการที่เลวร้ายที่สุด มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายมาก ในการที่แม่ต้องนำลูกที่ตัวเองคลอดออกมา มาต้มกินเป็นอาหารประทังชีวิต แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์นั้นหลงลืมคือ พระเจ้าทรงเป็นแหล่งแห่งทุกสิ่ง และพระเจ้าทรงเป็นผู้เลี้ยงที่ดี แม้ในยามที่เอลียาถูกไล่ล่า ต้องหนีหัวซุกหัวซุน พระเจ้ายังทรงเลี้ยงดูเขา ในยามที่เขาขาดแคลน โดยให้อีกาคาบขนมปังไปเลี้ยงดูเขา ถ้าเราให้สถานการณ์ในชีวิตมาเป็นตัวกำหนดการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าแล้ว นั่นหมายความว่าเราไม่ได้เชื่อและวางใจพระเจ้าจริงๆ เราให้ปัญหาของเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าในชีวิตของเรา เพราะเมื่อเกิดสิ่งนี้ขึ้นกับเรา สิ่งที่เราสมควรทำที่สุดคือแสวงหาพระเจ้า ร้องเรียกหาพระเจ้า ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า และมอบความไว้วางใจไว้ที่พระองค์ พระเจ้าเท่านั้นที่เป็นผู้กำหนดชีวิตของเราไม่ใช่ปัญหาหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิต อย่าลืมนะคะว่าเราดำเนินชีวิตอยู่โดยความเชื่อ คือเชื่อในสิ่งที่ตามองไม่เห็น อย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นมาเป็นตัวกำหนดชีวิตของเราแทนที่พระเจ้านะคะ